นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหารสถานศึกษา 3 ร่วมคุณธรรม เสริมสร้างความมีวินัยของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสองพี่น้อง เพื่อกำจัดขยะในโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความสำคัญของนวัตกรรมที่นำเสนอ โรงเรียนบ้านหนองสองพี่น้องได้สำรวจสภาพปัญหาปัจจุบัน เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมคุณธรรมของนักเรียน ได้พบว่าปัญหาขยะเกิดจากการทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะถุงนม กล่าวคือมีนักเรียนที่ดื่มนมในแต่ละวันจำนวน 112 คน จะมีถุงนมที่กลายเป็นขยะ อีกทั้งปัญหาการทิ้งขยะถุงนมและขยะอื่นๆไม่เป็นที่ ไม่ทิ้งลงในถังขยะที่จัดให้ แสดงให้เห็นว่านักเรียนขาดความมีวินัยในตนเอง ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของผู้บริหารสถานศึกษา และคุณครูที่จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจ สร้างวินัยให้กับนักเรียน จุดประสงค์และเป้าหมายของนวัตกรรม 1. เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมคุณธรรม ความมีวินัยในตนเองของนักเรียนภายใต้แนวคิด 3 ร่วมคุณธรรมและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. เพื่อกำจัดขยะในโรงเรียน เป้าหมายนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กระบวนการผลิตนวัตกรรมหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ใช้โมเดล 3 ร่วมในการจัดทำนวัตกรรม 1. ร่วมคิด โดยทุกคนในโรงเรียนร่วมกันคิดปัญหาและแนวทางแก้ไข 2. ร่วมทำ มอบนโยบายให้นักเรียนมีชิ้นงานจากถุงนมอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ชิ้น และมีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. กิจกรรมถุงนมแปลงกาย 2. กิจกรรมขยะสร้างรายได้ 3. กิจกรรม The Kid Farm 4. กิจกรรม Zero Waste School 5. กิจกรรมอัศจรรย์ปุ๋ยหมักจากก้นครัว และ 3. ร่วมขยายผลไปสู่ชุมชนและโรงเรียนอื่นๆ
ผมชื่อเดฟอยู่ชั้นป .3 ผมชอบดื่มนมโรงเรียนครับ เพราะอร่อยและมีประโยชน์ เมื่อก่อนผมทิ้งถุงนมเพราะว่าผมคิดว่าไม่มีประโยชน์ครับ จนผอ.และคุณครูสอนให้นักเรียนในแต่ละชั้นทำชิ้นงานจากถุงนมครับ ผมเลือกทำกระเป๋าถุงนมเพราะว่าจะได้ใส่ของครับ ตอนนี้ผมมีกระเป๋าถุงนม3 ใบแล้วครับ
ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ ครูนักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียนเพิ่มขึ้นจำนวน 100% พฤติกรรมเชิงบวกในชุมชนเพิ่มขึ้นจำนวน 80% โรงเรียนมีความสะอาดและปลอดขยะถุงนมและขวดน้ำพลาสติก ปัจจัยความสำเร็จ มีการวางแผนและการปฏิบัติงานที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายโดยใช้โมเดล 3 ร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมขยายผล บทเรียนที่ได้รับ การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ควรยึดหลักในการดำเนินงานตามศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 การเผยแพร่ผลงาน การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ ผลงานนวัตกรรมครูนักเรียนรับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และระดับภาคหลายรายการ มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ เช่น จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับภาคและระดับชาติ มีผู้มาศึกษาดูงานทั้งภายในและต่างจังหวัด เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย Facebook ไลน์กลุ่ม
ปัญหาถุงนมในโรงเรียน สาเหตุเกิดมาจากนักเรียนขาดวินัยในตนเอง ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ซึ่งปัญหาดังกล่าวจำเป็นต้องเร่งแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน เพราะจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตได้ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงใช้นวัตกรรม3ร่วมก็คือร่วมคิด ร่วมทำและร่วมขยายผล มาเสริมสร้างวินัยของนักเรียนในโรงเรียน ในการกำจัดขยะ ซึ่งปรากฏว่าคุณครูสามารถปลูกฝังคุณธรรมด้านของการมีวินัยในการลดขยะอย่างได้ผล นักเรียนสามารถมีพฤติกรรมเชิงบวก สามารถสร้างผลิตภัณฑ์จากขยะ สร้างความภาคภูมิใจ และนำผลไปสู่ครอบครัวและชุมชนได้เป็นอย่างดี
สร้างสรรค์ผลงานโดยคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองสองพี่น้อง อำนวยการผลิตนายพัฒพงศ์แก้วละเอียด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสองพี่น้อง